ได้นะ
อืม ทำให้เสร็จแล้วพี่
พรุ่งนี้จะไปได้ไปที่อื่นนะ
ก็วันนี้ไปล้อมไม้ให้ คนแถวแถวนี่แหละปานก็ว่าจะให้ไปล้อมอยู่ในอีกโอ้ยมีคนไปให้ไปล้อมเยอะแล้วพี่
เป็นคนนั้นไปล้อมเยอะ
อืม
ทำงานไม่ไหวไม่ไหวเลยใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วนี่พี่
โอ้โหทำงานไม่ไหวไม่ไหวจนเหนื่อยเลยพี่น้อง
อืม
งานเยอะงานเยอะกำลังไม่พอ งานเยอะเกินกำลังไม่พอ มีแต่เงินทั้งนั้น แต่ร่างกายจะไม่ไหวใช่ไหม <laughs> ทำงานเยอะจนผอมนะฮะงานเยอะเหลือเกินนะ
ความลงแล้วพี่
สบายดียามแลงๆพี่น้อง วันนี้จะพาไปเบิงเขาสวนคือเก่าอีก ไปดิน ไปย่างดินกับแรงงานกัมพูชาเข้ามาทำงานอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นนะ งานเยอะมากๆพี่น้องแถวนี้งานเยอะ เขาไปทำงานบ่อนอื่นแล้ว ในทำงานบ่อนอื่นแล้วเขามาเขาก็ มารับจ็อบอยู่นี่อีกคือ มือหนึ่งทำงานหลายๆต่อเพราะว่าเขาทำงานเหมาพี่น้อง ไปทำบอนนั้นเสร็จก็มาทำบอนใหม่เนาะแต่ก็ไปบอนใหม่ตลอดวันหนึ่งน่ะ หลายๆพันกว่าบาทบางวันก็2,000ถือว่าเยอะมากๆนะแถวนี้นี่ถ้าบ่คร้านนะ บ่อึดงานเฮ็ดพี่น้อง คนที่บ่มีงานคือคนขี้คร้านเท่านั้นเพราะว่างานมันเยอะมากรายได้ดีมากแต่ก็ต้องทน หน่อยนะทนกับความ แต่ต้องทนแน่เนี่ยพี่น้อง โอ้โห ร้อยงานร้อยงานมา โอ้โห วันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
เสร็จแล้ววันนี้ ก็มืองานวันนี้ต้องเอาไปเสร็จเลย
ต้องเอาให้เสร็จใช่ไหม โอ้โหบรรยากาศตอนเย็นๆดีมากพี่น้อง
โอ้นี่เนี่ย
ดีมากๆเลย
เห็นหนุ่มเกาหลีทำงานสวนไหม
เป็นหนุ่มเกาหลีเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเขาทำงานเห็นไหม
รับจอบครับผม
รับจอบพิเศษพี่น้อง ก็คือไปทำที่อื่นแล้วก็มาทำอยู่นี่โอ้โห เราจะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนเนี่ย
เก็บในกระเป๋าพี่
<laughs> แบ่งกันใช้บ้างสิ
ถูกไหมล่ะ โอ้โห
ฮะ
แบ่งไม่ได้ต้องให้เสียต้มกิน ว่า
ฮะ
ไม่เอาน้ำมาฟาดสักขวดเลย
ไม่เอา ได้ข่าวว่าแถวนี้มีคนถูกหวยไม่ใช่เหรอ คนไหนถูกหวยนี่ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
โอ้โห
โอ้ ทุกควยแล้วก็รับจอบ
ถูกหวย
ใช่ไหมพี่
ฮะ
ทุกควยแล้วรับจอบอีกต่างหากเห็นไหม
ถูกหวยแล้วรับจอบแล้วเห็นรับจอบ <laughs> รับจ็อบอีกต่างหากอะไร ทำไม เราจะได้เยอะขนาดนี้เนี่ย ฮะ
ดีแล้วเนี่ยไม่ถูกสามตัว
โอ้โหเห็นไหม
แต่ถูกสามตัวเนี่ยเลี้ยงหมูกระทะพี่พร
นี่คนโชคดีนะเนี่ยถูกหวยเนี่ย วันนี้
พี่พรรู้ไหมว่าหนูฟันเห็นอะไรเอาให้พี่พรปิดก่อน
ไม่รู้ มันเป็นยังไงถึงฝันเห็นอะไร
ไม่บอก
มันไม่โอเคเหรอ
หนูฝันเห็นว่าหนูทอง แล้วก็ไปว่าไปอะไรนะ
ฮะ
โอ้ยโกน
ฮะ
โอ้ยโกนใช่
ทำแท้ง
บอกว่า
ไม่ใช่
<laughs>
ไปเหมือนเอ็กซเรย์นะเหมือน
ไปเอ็กซเรย์
ใช่
แล้วก็เห็นลูกสองคน มีดำคนนึงขาวคนนึงแล้วก็เป็นลูกผู้หญิงฝาแฝดเลย
อ้าวแล้วทำไมเราต้องตีเป็น92
อ้าว
ฮะ
เป็นไง
<laughs> เหมือนที่บ้านนูเลย
รู้
อ๋อ
เหมือนที่บ้านนู
รู้เก้าเหรอ
โกนเก้า
ใช่
ลูกเก้า
รู้ รู้เขาที่ เป็นเลขเก้าแล้วก็สองคนก็ไง
แล้วก็สองคน92
92
แล้วบอกพี่ไฟด้วยแต่พี่ไฟไม่ซื้อตาม
เจ๊ไผ่ทำไมไม่ซื้อ ฮะ
ก็ไม่รู้เลยเพราะเนี่ยไม่ได้ซื้อเลย
ทำไมไม่รู้เขาบอกว่า92ทำไมเราไม่ซื้อ
นี่แหละ
ฮะ
ให้ไปรู้ว่าทูบเลยฟอน
แต่บอกไม่เคยถูกพี่ไฟไม่กล้าซื้อตาม
แล้วเขาบอกเราเหรอ
เอาก็
ใครบอก
นั่งทำลุมด้วยกันแหละแล้วก็นุกก็บอกว่าฝันเห็นแบบนู้นแล้วก็ว่า91 92แล้วก็ไม่มีใครซื้อ
เวลาเดินเข้าสวนเนี่ยทำไมมันบรรยากาศมันสดชื่นอย่างนี้วะ มันเป็นอิสระดีกว่าอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านเอก นั่งอุดอู้อยู่ทั้งวันนะ ฮะพี่น้อง นั่งอุดอู้อยู่ทั้งวันเข้าสวนเนี่ยมันสบายใจเลยนะ อันนี้เราจะทำให้มันเสร็จได้นะ
อืม
ใช่
ทำให้เสร็จแล้วพี่
พรุ่งนี้จะไปได้ไปที่อื่นนะ
ก็วันนี้ไปล้อมไม้ให้ คนแถวแถวนี้แหละปางก็ว่าจะให้ไปล้อมอยู่ในอีกโอ้ยมีคนไปให้ไปล้อมเยอะหรอกเนาะ
เป็นคนนั้นไปล้อมเยอะ
ดูดิ
อืม
ทำงานไม่ไหวไม่ไหวเลยใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วนี่พี่
โอ้โหทำงานไม่ไหวไม่ไหวจนเหนื่อยเลยพี่น้อง
อืม
งานเยอะงานเยอะกำลังไม่พอ งานเยอะเกินกำลังไม่พอ มีแต่เงินทั้งนั้น แต่ร่างกายจะไม่ไหวใช่ไหม
ความลงแล้วพี่
<laughs> ทำงานเยอะจนผอมนะฮะงานเยอะเหลือเกินนะ รับเงินไม่ไหวไม่ไหวแต่กำลังไม่พอ
แน่ๆกำลังพออยู่
อย่างนี้เราต้องบำรุงไง
บำรุงยังไง
อั นนี้เราใส่ให้มันเป็นอะไรเนี่ย เขาเลยบอก
เวลาเรารดน้ำแล้วมันไม่แห้งเร็ว
มันไม่แห้งเร็วอ๋อเวลา
ให้มันชุ่มๆนาน
เอาฟางใส่อย่างนี้พี่น้องเวลารดน้ำมันจะบ่แห้งไวเนาะมันจะสุมโอ้โหความคิดดีนะเนี่ย
ๆใช่
แล้วยังไงเนี่ยก็ให้ หลุมได้ยังไงเนี่ย
ยังไม่รู้ยังไม่ได้ คุยกับพี่น้องว่าจะเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย
เขา
ยังไม่รู้เลยนะ
ต้องทำเสร็จแล้วก็
Thôi đừng bà quá ba.
พูดอย่างเขาจะได้ยิน แล้ววันนี้เราจะไปไหนวันนี้เย็นนี้เราจะไปไหนเนี่ย
Tề đây nha, sắp thời ao ôn.
อันนั้นขี้ไก่แล้วก็ฟางพี่น้อง
Tao che em mày.
บรรยากาศ
Anh đã tôi che thôi.
เดี๋ ยวจะได้เดินกลับแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวคนมาซื้อของไม่เจอ
โอ้ยลงกลับทำไม ยังไม่เสร็จเลย
อ้าว ร้อยงานมาไง ร้อยงานมาถ่ายคลิป เพราะว่าเราจะไม่มีคลิปลงแล้วนะ เดี๋ยวจะบ่มีคลิปลงให้ทุกคนได้เบิ่งเนี่ย ต้องร้อยมาทำคลิป อันนี้คือฟาง อันนี้มันฟางเหมือนหญ้าเลย อันนี้ทำไมเราไม่พูดไม่จาสองคนนะ ฮะ
ไม่เป็น
พูดไม่เป็น
ได้แค่ทำ
อันนี้ต้นตะลิงปิง โอ้โห ตาหมอทำไมรด โอ้ แกเลือกรดน้ำเนี่ย แกเลือกรดเนี่ย แต่หลุมนี้ทำไมมันขังอยู่เนี่ย ต้นไม้มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราก็จะได้กลับแล้ว ต้นไม้มีแต่สวยๆ พี่น้อง อันนี้แบล็กเมจิก นี่ต้นไม้ แถวนี้เขาทำแต่สวนกันนะ อันนี้ที่เคยพามาถอนหญ้าเนาะ ที่ถ่ายคลิปถอนหญ้าในหญ้าก็เริ่มยาวพี่ดาเนาะ มาเบิ่งเขาทำงาน คืองานนั้นเยอะ อย่างที่เขาเอานะ งานเยอะ ไปแบบว่า จองคิว จองคิวเนาะ เพราะว่าแรงงานมันบ่พอกับงาน แรงงานมันบ่พอกับงานที่มีเนาะ อย่างที่เขาบอก เฮ็ดจนเหนื่อยเนาะ เพราะว่างานมันเยอะ มีแต่คนเอิ้นให้ไป เอิ้นให้ไปเนาะ เพราะว่ารับตังค์บ่หวาดบ่ไหวนะนี่แหละ เพราะว่าเขาทำเหมารายได้ก็จะเยอะมากเนาะ ถ้าขยัน ถ้าขยันนะ ขยันเฮ็ดไวนะ บ่อึดเงินนะ ถ้าบ่ขลาดนะ เพราะว่าแถวนี้มันงานเยอะมากๆ แต่ว่ามันแรงงานมันบ่พอแหละ มันก็เลยมีการจองคิวกันเนาะ อันนี้กระท่อมบ่าวลาว เงียบ บรรยากาศยามแลงๆ ถือว่าดีมากๆ นะ ย่างเข้าสวนได้สบายใจพี่น้อง อยู่หน้าบ้านเนี่ยนั่งเบิดมื้อเบิดเว็น โอ้ย น่าเบื่อ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี